โอเคผมนี่เกม Minecraft แมพกระโดด
เออ
ซีซั่น2 EP ที่2กันแล้วนะครับวันนี้อยู่กับไอเวฟคนเดิม
ไม่เห็นต่างจากเดิมเลยมอส
ฮะไหน
ไม่เห็นต่างจากเดิมเลย
<laughs> แต่มันก็ต่างจากเดิมมันเป็นลูกศร วันนี้เรามาเล่นแมพกระโดดต่อ part ที่2กะจะชวน เพื่อนมาเล่นด้วยมันไม่ว่างนะ
มึงกาก เขาอยากเล่นกับมึงอะ แต่ถ้ามึงชวนเขาเล่นอยู่
ไอลีไม่ว่างเลยไอลีแม่งทักไปก็ไม่อ่าน ไอ้นนท์ก็ทำอะไรไม่รู้ไม่ว่าง ฮึบ ทำไมต้องมาเริ่มด่านแรกใหม่ด้วยวะ
กูล่วงมาเลือกกูยุบอ่ะ
สับกหัก เฮ้ยล่วงเฮือโอ้โหเกือบตาย ไอเวียบแม่งโป ไอชิคกับหงายท้องเมื่อกี้ ไอ้เฮ้ย
งง เอ๊ะ
โง่ตายซะมึงอะ ฮึบ ฮึบ
ไข่ไก่ไก่ไข่ไก่
ฮึบ ฮึบ เราจะไม่ใช้คำสั่ง TP อะไรทั้งนั้น ตลอดทั้งซีซั่น เนี่ยตรงนี้แม่งยาก
เป็นไงละมอส ช้ามึงอะหัวล้าน
ฮึบเนี่ยโอ้กดโดดไม่ติดเอื้อแตก เฮ้ยแม่งขี้โกง
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ปรับแมปให้เป็นกลางคืนก่อน
อ้อลมอะ
ได้ ยากสำหรับมึง ไอ้เชี่ยแล้วก็ยากกับตัวเองด้วยไอ้ห่า
อะไรครับแมปไอ้ตรงกูมีท็อตครับโทษที
เอ้ย ปรับแบบ
สวย
ด่านแรกมึงไม่คิดจะมีท็อตหน่อยหรอวะผ่านยัง
สวย
ผ่านด่านสองยัง
สวยยังใกล้แล้ว
ยังหรอกมึงกาก
สวย เอ๊ะ
โง่ตาย
กดโดดไม่ติด
ตาย
ไม่ตายกูโดดออกมาเลือดไม่ยุบเลยเนี่ย
เฮ้ยมันยุบได้ไง
ดูดิ
ไหน
ยุบ
มันรู้ไหมดิ
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วเกมมัน delay เกมมัน
โอ้แมปดีเลย
delay โทรศัพท์มึงกาก
ไม่เกี่ยว
เน็ตมันไม่ดีมึงมาเล่นเน็ตอะไรตรงนี้ เสียงลมแม่งก็แรงจังเลย
ดีแล้ว
เชี่ยลม ไอ้ห่ามึงจะเข้าคลิป
มองวับได้
วาร์ปได้มึงดูเน็ตดิมึงมาเล่นอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
ไปนั่งเล่นที่อื่นมาละ ตรงนี้ก็เป็นที่หลบอย่างดีแล้วแหละ
มันจะดีเลย มันจะดีเลยสำหรับมึงก็ไม่แปลก ไอ้คลิปมึงจะยากไปไหนเนี่ย โดดตกเป็น10 รอบไปเนี่ย
ครึ่งด่านหนึ่งมึงยังผ่านไม่ได้เลยเฮีย
มึงก็ตกเหมือนกันอะไรเว้ย
กูวิ่งรอบเดียวผ่านอะ
รอบเดียวอะไรมึงเออเนี่ยกดโดดไม่ติด
แบบไม่ได้ยากหรอกแต่เรากระโดดไม่ติดเองเว้ย
เออ
ถ้าเรากระโดดติดมันไม่ได้ยากหรอก
ลงเส้นหนึ่งลงเส้นหรือว่า
ไปดิ ไปดิเวฟ
โอ้โห
ไปดิ
เกือบตาย
<laughs> ยุบแม่คราวนี้เลือดอะ
จุบละ
ดี ถึงเนี้ย ไงเราต้องตามเวฟไปทัน
ทำไรครับทำไร
มึงก็ยังไม่ผ่านเราสอนเหมือนกันแหละเวฟ
ทำไรครับทำไรครับรีบหนีมา
เนี่ยมันยากตรงนี้แหละเนี่ยไอ้ สองขั้นเนี่ย คืออะเกือบตาย
ไอ้ควายเอ้ย
ใครทุบบล็อกหาตรงนั้นไปวะ
โอ้ แค่นั้นมึงยังผ่านไม่ได้เลย
ไม่ใช่หรอกมั้ง แต่ตาฝาด มึงแน่เลยเว้ย
แค่นั้นมึงยังผ่านไม่ได้อะไรโทษกูอ่ะโอ้
เออ ล่วงเยอะ ไอ้ที่3 นาทีแล้วเนี่ย
3 นาทียังอยู่ด่านหนึ่งเนี่ย เอ้ย
EP 2 ไอ้ควาย
ใครตีกูวะ
<laughs> ก็เกมมันดีเลยพวกมึงมาเล่นเน็ตอะไรตรงนี้เนี่ย เออ
ที่รู้ตอนนี้กูไปได้ไกลกว่ามึงอะ
อัพ ไม่เกี่ยวอ่ะ เอ๊บ แดกก่อน
เดินมายุบเดินไปไง
<laughs> เดี๋ยวมันก็ยุบทีหลังให้ดูแล้วมึงก็จะแตกแบบงง เฮ้ยแตกได้ไงวะไอเวฟ
ใครพูด
กูหมาพ่อมึงอ่ะ
ไม่ได้ถูกบ่าว
โอเคกลับมาอีกรอบเมื่อกี้ เกิดเหตุอุบัติเหตุ นิดหน่อยเราถึงฐาน2กันแล้วนะไอเวฟเคแม่งเอาเรื่องมาถึงนั่น
เฮ้ย
แตก
ไอ้ฮะ ตัวบันไดตรงนี้พอดีเลยว่ะ
นะ ไอเหี้ยแม่งฟุก
โคตรฟุก
เราจะ โดดไป โดดไป ฮึบ
ทำไมครับทำไมอะ
มาถึงเวลาที่เราต้องเอาจริงแล้ว อยู่ไหนไว้ใกล้ไม่ใช่อยู่บนหัว ฮึบ
มอสทำไรมอส
ฮึบ
มอสทำไรอะมอส
ฮึบไม่ได้วะ
มอสทำไรอะมอส
ฮึบ
ถึงไหมเนี่ย
โดดไปหนึ่ง
มอสทำไรมอส
ทำไมไม่ได้ตัวแล้ว
มอสทำไรมอส
แตก
มอสที่ไหนแล้ววะ
เย็ดเก้บนหัวว่ะ
ดูดิดูดิ
ใช่บนหัวว่ะ เฮ้ยไอเวฟ ต้องแบบโดดจริงจัง ฮึบ ไม่ได้ว่ะได้ว่ะ ฮึบเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะไอเวฟดูมึงดูมึงดู มึงดู เฮ้ย เฮ้ยเวฟห้ามทุบบล็อกเฮ้ย
อะไร ไม่ได้ทุบมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้ควาย
ไอเวฟมึงจะทุบบล็อกทำไม
ไม่ได้ทุบ
เฮ้ยอย่าทุบบล็อกดิเฮ้ยขี้โกงดิ
ไม่ได้ทุบมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เมื่อกี้เห็นเลย
โอ้โหกลับตามสนอง
<laughs>
ตายแน่นอนเลย ดีเลยกูตายแน่นอน
ไปเล่นนู่นดีกว่าวะแม่ง กลับมาอีกรอบเมื่อกี้ไปเปลี่ยนเน็ตมา ใช้เน็ตตัวเองฮะ เข้าหลีไก่ เฮ้ยเว็บจะถึงแล้วเว็บ เฮ้ย ไอเว็บไอห่า
ไหน
ฮึบนี่เป็นไงล่ะผมรอดกับมึงอ่ะได้ป่ะมึงอ่ะ
มึงก็ได้ถึงแค่ตรงนั้นแหละ มึงไปถึงบล็อก
นี่
มึงไปบล็อกนี้ได้ก่อน
จะละใครทุบไม้ตรงนั้นไปวะ
มันไม่ได้มีมันหายมันมีแค่บล็อกนั้นบล็อกนั้นบล็อกเดียวอันนั้นบล็อกไม้มันเป็นบล็อกกูบล็อกที่มันเป็นบล็อกไม้มันเป็นบล็อกกู
มึงแน่เลย มึงดิโคตรยากอะอะไรวะ
ที่มัน เป็นบล็อกไม้แปรรูปแบบบล็อกกูต่อไว้
แค่ด่านที่ 2เองจะยากไปถึงไหน ฮึบ
เออนั่นแหละมึงอะ
ฮึบ
กระโดดไม่ติดนะกูยาย
นี่เป็นไงล่ะมึงอะ ฮึบนี่เป็นไงล่ะโทรศัพท์
บล็อกนี้มึงยังขึ้นยืนไม่ได้เลย
แก้มือครั้งที่2
<laughs> ควายโดนไป
ไอ้เหี้ย ด่านแรกมึงก็ยากก็จริงๆ ครั้งนี้จะไม่ดีเลยกับมึงอีก เพราะเราเปลี่ยนเน็ตแล้ว
แล้วกูอยู่นี่ไงไม่ได้ตอนแรกกูขึ้นไปสูงกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> ฮะอยู่ไหน <laughs> ก็มันดีเลยอะ
มองมาไกลยังวะ
โทรศัพท์กาก
มึงดูโคตรไกล
ไหน มันไม่ได้โคตรไกลเว้ย
โคตรโดดไม่ติด
<laughs> โทรศัพท์กาก ฮึบ
อะไรใครอยู่ข้างล่างอะทำอะไรครับทำอะไรครับ
ฮึบ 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 ฮึบ
ใครอยู่ข้างล่างวะนะ เชี่ยล่วง
เชี่ย ยากไปถึงไหน เฮ้ย
ไก่
แก้มืออีกรอบ ฮึบฮึบนี่คอมโบได้ป่ะมึงอะ
เอาถึงด่านมึงแล้วว่ะมอส
เหี้ยใครแม่งวางไม้หาเหวไว้ตรงนี้วะ
ใครวะ
ไอ้เว้ยไปเหี้ยแม่งกูตีนมึง เอาไม้ของแมปมาแล้วมึงก็มาทำแบบนี้
มอสดูมึงดู มึงดูเอาพระเอกเขาเล่นไงอะ ดู อึ๊บ
แตก
ได้ว่ะ
ใช่เหรอ
อึ๊บไอ้กูได้ไอ้มอสกูได้
เดี๋ยวมึงก็ลง
ไอ้กูได้ถึงที่กูถึงที่กูถึงที่มอส
มึงไปหายได้นะ
เห็นไหมกูมาไกลกว่ามึงอะ แล้วข้างบนมีเตียงให้ save ป่ะ
เชี่ยไม่นะเวฟมึงจะผ่านไม่ได้ เวฟ <laughs> โง่ไอ้เหี้ยเรียกว่าโง่เว้ย
ผ่านอยู่แล้ว
จะผ่านอยู่แล้วต้องมาโดดดันหนึ่งใหม่นะเราจะมาดูใกล้มันกระโดดกันนะฮะเราจะมาดูใกล้มันกระโดดนะนี่นะดูไว้นะดูมันไว้นะ
โหแบบมืดตึ๊บเลยเว้ย
ไอ้ก้ายต้องโดดขึ้นมานะไอ้ก้าย จะตายมึง แกะล้างแค้นกลับคืน โดดมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงฮะ เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
แบบมันมืดอะไอ้เหี้ย
โด ดลงไปตาย หนูชิบหาย มันมืดมึงก็เร่งแสงโทรศัพท์ดิ
แจ้งสุดแล้ว
เออมึงก็ต้องมองเห็นดิ
มันมืดไอ้มอส
เอามันมืดมึงก็เร่งแสงโทรศัพท์ดิ
ไอ้เหี้ยนี่กดสตีนนะ
ฮึบ ที่จะไปไม่ได้
ครึ่งหัวใจ
โง่เขาเรียกว่าโง่ ไหนบอกครั้งเดียวโดดได้วะมึงฟุกไอ้เวฟบอกแล้ว ที่มึงโดดได้ครั้งที่แล้วเพราะมึงฟุกเว้ย
แบบแม่งไม่ได้ตึงเหี้ยแม่งไม่ได้ยากเหี้ยเลย
ที่ทำไมตรงนี้มืดจังวะ มึงไม่คิดจะมีแบบด่านสว่างให้หน่อยเหรอ ด่านที่3ขึ้นไปใช่ไหมถึงจะมีเตียงได้ฮะผมจัดให้
ไปได้ไกลกว่ามึงอะแค่นั้นแหละ
ใช้ TP ไม่ได้นะบอกเลย
ก็มันไม่ที่
เฮ้ยร่วงเฮือก เกือบตาย ใกล้ๆโดนที่ไหนแล้วใครอยู่ข้างล่างวะเนี่ย <laughs> ใครใส่เสื้อฟ้าอยู่ข้างล่างวะ
คนหล่อ
ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่มันมีสี่ขา
ไก่พ่องมีสี่ขา
ไก่มีสี่ขาเออไก่มีสองขาด้วยว่ะ
ไก่พ่องไอ้เหี้ย
ไก่มีสี่ขา เอ๊ะโดดขึ้นมาได้แล้วว่ะ
มาแล้วจ้า
เย็ดเก้เอาเรื่องว่ะ ไก่เออไอเวฟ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 
ออกไปเอา
ไก่มันมีสี่ขา
ชิบกู
นี่คอมโบอ้าวไม่ได้
ทำอะไร
ไก่มันเอ้า
เฮ้ยไอ้มอส
มึงโดดเรื่องเองไงเวฟ
โดนพ่อตีกูดังแป๊กเลย
<laughs> นี่คอมโบไงล่ะได้สองบล็อก ไก่มันมีสี่ขาเออ
มอสใหญ่พอแล้วเลิกแกล้งกัน
เออพอ
เอาด่านนี้เอาไปผ่านด่านนี้ก่อนค่อยแกล้งกัน
นี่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 คอมโบได้สี่บล็อกไล่เอามึงอ่ะ
ขอไปก่อน เย็ด เอาเรียกว่า ขอไปก่อนขอนำ
ปึ๊บ
เฮ้ยจะขวางกูทำไมเนี่ย
อ้าวมึงก็โดดไปอย่างนี้เลยไม่ต้องให้ใครแม่งนำหรอกเออ ไก่มันมีสี่ขา <laughs> เฮ้ยแม่แม่ไอ้เหี้ยเอือก
ไปแล้วมึงอะ
ไม่ตายหรอกบอกเลย พี่โหดเกิน อ่ะร่วง <laughs> เอ้ยแม่แม่ไอ้เหี้ย จะตาย
เอ้ย
โง่เอาร่วงตาม
ควายควายตามกูอ่ะ
ไป นี่คอมโบเอาไม่ได้วะ
ดู
ดูได้สองบล็อก จุดเดิมเลย
พอเลิกยังไงดีกว่า
นี่เอาได้สองบล็อกเหมือนกัน โง่เหี้ย
กูเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้
ลงไปต่อหน้าเลยเราต้องใจเย็นแล้วก็โดดแต่ใจเย็นๆเว้ยเอออย่าใจร้อน <laughs> ถ้ามันไม่มีอาการขำเกิดขึ้น แล้วก็จะโดดได้ ฮึบ ฮึบ มองไม่เห็นแม้กระทั่งบันไดตอนนี้
โอ้โหปรับแสง
ครับแล้ว ปิดเสียงไว้ด้วย
ปิดทำไม
เว็บมึงดูใครอยู่ข้างบนหัวมึง
หมา
ไอ้ไก่ถึงบันไดแล้วตอนนี้ ไปต่อ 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 ฮึบ ฮึบ <laughs> โง่เหี้ย
พากูลงมาบล็อกแรกเลยเวน
เออ นี่ถึงนี่แล้วว่ะ ฮึบโอ้โหมึงมาเออโอ้โห
ใครวางไม้เหี้ยทุเรศชิบหายเลย
เออใครวะแม่งไอเวฟมึงวางที่เดิมเลยมึงไม่ต้องอันนี้ไป
อะไรกูขึ้นมาแล้วขี้เกียจลงไป
ถ้ามึงลงมาแล้วมึงก็ไปวางที่เดิม
เออ
เนี่ยมึงลงไปแล้วมึงวางที่เดิมเลย
กูลงไปแล้ว
ไอเวฟมึงมีบล็อกอะไรบ้างเนี่ยมึงวางไว้เลย
ไม่กูเก็บมาจากข้างล่างมันลอยทุบใครไม่รู้ทุบไว้
เออมึงก็ไปวางไว้ที่เดิมสิ
วางเหี้ยกูเก็บมาจากด่านหนึ่งไม่กลัวลงไปวางด่านหนึ่งเหรอ
มึงก็ทิ้งไปซ้ายมันดีเลยให้มันของมันหายไปเลยให้มันเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย โง่
กูโดดไม่ติด แล้วทำไมมึงไม่ปรับให้ฐานมันสว่างวะ
มึงก็ปรับดิปรับเช้าดิ
โง่ชิบหายเลย
ใครโง่
ดีวันนี่อีกวันหนึ่งปรับเช้า
เจ้าของแมปนะ
อะไรอะไรมึงบอกอะไร
มึงบอกใครโง่
มึงไงมึงโง่
โง่ตรงไหนวะ
ไม่ปรับเช้าปรับให้มันมืดแล้วมึงจะโดด
ปรับพ่อของกูปรับได้ไหมกูไม่ใช่ของแมป
อ้าวก็ไอ้ตรงที่มันกดปุ่มปอกปอกปอกแป๊กเนี่ย14 นาทีแล้วมึงยังไม่ผ่านด่าน2เลยเนี่ย
ไม่ได้ถามครับ
ถ้าใครคุยกับมึง
ก็มึงไอสัตว์ก็อยู่กันสองคนมึงคุยกับใครอะ
<laughs> เฮ้ยยังกดโดดไม่ติดเออ
ควาย
แค่14 นาทีแล้วเนี่ยมึงยังไม่ผ่านด่านที่2เลย มันมีแค่5ด่านเองนะเว้ย
ใช่เหรอวะ
เออ ด่านที่2เลย มึงลองไปดูข้างนอกมึงจะเห็นเลย
บอส อึ๊บบ้า
<laughs> มึงตึ๊ดเหรอวะมึงตึ๊ดเหรอวะ
โอ้โหกูยังร่วงไม่ถึงสุดล่าง
มึงตึ๊ดเหรอวะ
ไม่ป่าโจ
<laughs> อะไรคือป่าโจ
ควายเวลาเขาโดนอะไรเงี้ยเวลาเขาเล่น Free Fire เขาโดนยิงเขาจะชอบกรี๊ดเลย
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงเออ
เอากูชอบดูเขาไง
มึงเกี่ยวเลย
เหี้ยตามกันมาเลยสัตว์
ตาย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  ตายแล้วมึงอะ
ไปแล้วจ้า
ไปด้วยไอ้เหี้ยนี่ไปกดก่อน
อ้า ไอ้ยอดไอ้เหี้ย
ลาก่อน แล้ว ไอ้แก้ว
ไอ้เหี้ยวอดเดี๋ยวมันก็ล่วงไอ้สัตว์
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็ล่วงไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว ลาก่อนลาก่อน
เดี๋ยวมันก็ล่วงไม่นานหรอก
ไปแล้ว
มีทางที่รอบเดียวมึงจะผ่านนะ
มันไม่ได้ยากตรงนี้หรอกเว้ยมันไปยากตรงบล็อกสุดท้ายอ่ะมัน
มันยากตรงที่กูโดดไม่ติด
<coughs> เนี่ยตรงเนี้ยไอ้เชี่ยแม่งเนี่ยมันอยู่ระยะห่างบล็อก3บล็อกไว้แล้วใครมันจะโดดได้
ไหน ไม่เกี่ยวกูยังโดดได้เลย
เห็นไหมดิ
อ่ะเดี๋ยวกูโดดได้ตี
ไม่ตีไม่ตีอ่ะมันขึ้นมา
กูโดดดู เดี๋ยวใจเดียวแม่ง
ไอ้เหี้ยล่วงตอน ล่วงตอนหน้า ล่วงตอนหน้า เฮ้ยโอ้ไม่ถึง
ไอ้
โอ้ยเหี้ย
พระเจ้า
ไอ้เวฟมึงต้องตาย ฮะ
ดูอันนี้ให้แหวงว่า
อะไรเป็นไร
เฮ้ยมอดตุบล่วง
เออเรื่องมึง
เสียงลาย ก็ไม่มี
โอเคกลับมาอีกรอบพอดีเมื่อกี้ติด ธุระหน่อยการแจ้งเตือนก็เปิดแล้วนี่หว่า
1 2 3ติดพระฉลามขึ้นบกตายเฉยไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้อะทำไงวะไลน์มัน ไม่มีเสียงไว้มึงรู้ไหม
ไม่รู้กูไม่ได้เล่นอะไร
เอ้า มึงเคยรู้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยมึงเล่นโทรศัพท์ไปวันๆไม่รู้อีหนูอีเหน่อะไรเลยมึงเนี่ย
ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
ฮึบดูได้ไว้ไก่ไอเวฟมึงอย่างเงี้ยนะมึงอะ ไอ้เหี้ยแม่งกวนส้นตีนวะ
อะไร อะไร
ทุบบล็อกนั่นแหละมึงอะ
ใครดู
ไม่มีอะไรจะทำไงมึงเหงาเหรอวะ
ใคร
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิเฮ้ย
มาจะตีกันวะ
เคยตายไหมมึงอะ คอยดูมึงจะล่วงบล็อกนี้
เฮ้ยอย่าขอร้องอย่า
ตาย มึงต้องตายไอ้
ไอ้คว
เหี้ย
ายจะตี
การแจ้งเตือนทั่วไปไม่มีเสียงเดี๋ยว
โอ้ยไปแล้ววอด
อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ววอด
ไม่ใช่มึงไปได้ไงวะ
ไปแล้ววะ รอบเดียวผ่าน ไม่ได้ฟุกครับรอบเดียวผ่านครับ
ปานกลางไม่มีเสียงเดี๋ยวนึง
รอบเดียวผ่านครับ
มึงดูดิดูลายอยู่เนี่ยมึงเห็นด้วยเนี่ย
รอบเดียวผ่านครับ ตบคนโง่ร่วงไปด้วยครับ
ไอ้ อย่างงี้มั้ง ไม่รู้ว่าลายมันทำไงไม่รู้ ได้แค่นั้นแหละ ฮึบ ฮึบ ไอ้เว็บ ไอ้เชี่ย17 นาทีแล้วมึงยังไม่ผ่านด่านที่2อยู่วะ
กลัวแบบนี้มีเป็นร้อยมีร้อยพีอะ
เฮ้ยไม่ถึงอะ
มอสนี่กูรอบเดียวผ่านเลยเนี่ยมอส
ไม่ใช่หรอกมึงขี้โกง
โกงหาเลย
มึงต้องทำอะไรสักอย่าง <laughs> มึงต้องทำอะไรสักอย่างเลย มึงผ่านเลยไม่ได้หรอกเว็บ เชื่อได้เลย
เดี๋ยวส่องไว้
<laughs> แดดสองมึงก็ไปนั่งตรงแดดเนาะ เฮ้ยได้แล้วว่ะไอ้ไก่
เยสเอาเรื่อง
ฮึบ ได้ว่ะน้องไหนน้อง ไงน้องรัก ที่นี่มันยังไม่หยุดเกียน ยังมีเอาบล็อกไม้วางตรงนี้อีก ไม่มีอะไรทำแล้วยังไงวะ
กูร่วง ถ้ามีกูจะวางเหรอ
เราไม่ใช่บล็อกเดียวนะสองบล็อก
ถ้ามีกูจะวางเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีอะไรทำจริงๆ
อาจารย์นี้ อะไรกูได้อะไรกูได้ อ่ะ
ไอ้เหี้ยต่างกันบล็อกเดียวเอง
บ้า
มึงต้องล่วงลงมาไอ้เว็บ มึงต้องล่วงลงมาเอ้ย แม่ง ได้เว็บได้
อึบ
อัพ อัพ
ก็โดดไม่ติด
มาดิเว้ยมาดิเว้ย
ที่ไหนอะ
เป็นตุ๊ดไงวะแม่งกรีด
มึงไปพิมพ์ใน YouTube ดีว่าปะโจอะ
มึงจะไปเอา
กูชอบดูเขาไง
อยู่ก็มาได้ไหม ใครว่าปาโจ
มีเขาเป็นไอดอลอะไรเงี้ย
เอ้ยระหว่างกระโดดไม่ติดดูดิแม่งก็เป็น
เขี่ยตามกันเลย
ไม่ถึง กินกันเอ้ยเก้คอมโบคอมโบ
เย้สี่บล็อกสี่บล็อกทำได้เปล่าทำได้เปล่า
โอเคก็ทำได้ทำได้เอาพี่แล้วก็ทำได้
ทำได้เปล่าครับยิงกูไปต่อห้าบล็อกได้เนี่ยกูร่วง
เออมึงก็ล่วงไง เอ้ยยังไม่ถึงอ่ะล่วงควายโง่ ไม่น่าถึงหรอกมึงอะกาก
โอ้ยเหี้ยมึงเก่งตายวะ
เก่งอยู่แล้วครับเออ
ไปได้ไกลกว่ามึงอะแค่นั้นแหละ
ไหนไหนมึงก็ได้แค่ครั้งเดียวเลยมึงอะ
ใช่ไหม
ฟุก
เดี๋ยวพอกูถือไก่ให้นอนเลย
เอ้ยระวังโอ้ยเยี่ยไม่ตาย
เอ้า
ไม่ตายได้ไงวะ นี่เออไอเว็บไอ้เหี้ย
ไอ้รถแมนไอ้สัส
ไอรอนแมน
เออ
นี่ไอรอนแมนไอรอนแมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน เขาว่าซูเปอร์แมนจะใส่กางเกงใน
ไอรอนแมนใส่เสื้อในเออไอ้วอส
ไม่รู้อ่ะมึงอะทำได้เปล่ามึงอะทำได้เปล่ามึงอะ ทำได้เปล่าทำได้เปล่าไอ้ไก่ฮะ ทำได้หรอกมึงกากเอ้ยร่วงไอ้เจ๊กระโดดไม่ติด
ควาย
เชื่อกระตาย เหลือสามหลอด เดี๋ยวมันก็ร่วงไปไม่ได้ไม่ไกลหรอกเนี่ย เอ้ยร่วงไอ้กระโดดไม่ติด
ใครอยู่ข้างล่างวะน่ะ
ท็อตนี่แม่งโผล่มาจากไหนอันหนึ่งวะเนี่ย มีตัว
ไอ้มอสเสก
เสียเชี่ยอะไร
เกือบร่วงไอ้เวน
เว็บแม่งสาวทักมา
ทักเคียแล้ว
นี่เสียงเมื่อกี้เนี่ย เสียงดังเต้งบอกแล้วเดี๋ยวมันก็ร่วง
เขียนว่าแบบมันดีเลยอ่ะกูลงมาเรื่องยุบ
เน็ตแม่งไม่มีปัญหาเยอะนะ
เดี๋ยวแม่คอยดูแม่งจะเรียกกูยุบที่หลังมึงคอยดู
เออ ดีแล้ว เอาแต่มันก็จะตายไอ้รู้ตัวไอ้ชิแดด หาแดด
เห็นเป็นอะไรอ่ะ
เห็นเป็นแดด
เฮ้ย
ก็เลยเห็นเป็นแดด
<laughs>
เอาโทรศัพท์แม่งกวนส้นตีนชิบหายเลยกดปิดไม่ได้ ไอ้โทรศัพท์แม่งกวนส้นตีนนั่นน่ะ
โทษไป
ไอ้ไก่อยู่ใต้ตีนเหรอ
โอ้ยอย่าพูดแรงเลยตัดกูขึ้นเลย
นี่หนูได้แล้ว คลิปอาจจะมีคำหยาบนะฮะ
เล่นกับเพื่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ถึงนี่แล้วไอ้เว็บ มาได้ป่ะมึงอะ เว็บ
ฮะ
ซื้อนี่ให้ย่าง
เรื่องอะไร
ซื้ออะไร
ฮะ
ฮะ
แป้งมัน
เฮ้ยล่วงเอือเอือ ไอ้เหี้ยไอ้เว็บแม่งเอ้ย
มาวัดดูไว้ก่อนเดี๋ยว
เอามาดิ แตก